เดี๋ยวเขาออกใหม่มาเรื่อยๆแถบตรงโน้นนะเก็บยัง
ยัง
นี่ก็เต็มเลยนะเยอะครับ เก็บนี่คือเยอะมากเลย มืดนะดูดิ ตกมาตกมาเจ้าข้าตกมาเลยตกมา
มันนอนอะไรตรงนี้ มองอะไร
ตกมาครับตกมา
ต้นเหรอ ฝนจะตกแล้วฝนเทวดารดน้ำมนต์
อันนี้ผมปลูกไว้ประมาณสัก 14-15 ต้นได้มีต้นนี้ใหญ่ที่สุด แล้วพุ่มเขาสวยมากเลยแตกยอดดีจังเลย ผมจะปลูกเฉพาะของที่ตัวเองชอบยอดขี้เหล็ก เอ้ยไม่ได้รดน้ำให้ก็อยู่ได้นะขี้เหล็กเนี่ย ปลูกตามแนวรั้ว เนี่ยพันธุ์นี้จะหวานครับเนี่ยอันนี้กินดีเนี่ยจะมีอยู่สองสายพันธุ์นะไอ้กลมๆกับแบนๆ เนี่ยแบนๆก็จะแบบนี้ จะเอ๋ ขาว ทำอะไรลูก ฮะ
หนูเฝ้าเผื่อมีศัตรูเข้ามาใช่ไหม
เนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะ มีหมาไปเฝ้าบ้านเนี่ยเขาก็จะเฝ้าจริงๆนะ อันนี้คือถนนเข้ามาในไร่ เขาจะนอนขวางอยู่ตรงเนี้ยใครไปใครมา ถึงได้ห่วงเขาไง ดูพริกพริกยังพอให้ได้กินอยู่ มันก็ยังมีลูกเขียวลูกแดงอุ้ย ไม่ใช่ นี่อันนี้ยังแดงๆอยู่ เยอะมาก มะเขือ เนี่ยตามแนวนี้ก็ คือผมว่าได้เป็นรถปิกอัพอะตะไคร้ผมอะ นี่ผมปลูกไม้ไผ่ตามแนวเขตลงไปหน่อย เขตนี่นะ อันนี้มะม่วงเบา
นอนตรงนี้เหรอ
ม่วงเบาครับเนี่ย1 ปีจะ
นอนเฝ้าทาง กลัวใครเข้ามา
ยังไงกินข้าวอิ่มไหม มาหาพ่อมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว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  โอ้ยคอยจ้องนะ เหมือนกับเขารู้นะเหมือนเขารู้ว่าเดี๋ยวพ่อจะกลับกรุงเทพแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ไม่ได้เราก็อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเขาก็จะเงาเงาอะไรประมาณเนี้ย รู้ดีจะตายมา เลี้ยงมันก็รักมัน เลี้ยงมันก็ต้องมาเป็นห่วงมันเอาไก่ลงมาด้วยเปล่า ฮะ เอามาดิ เยอะมากตะไคร้ไม่ต้องห่วง3 แถว4 แถว เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าหลังตัดกับก่อนตัดหลังตัดจะเป็นยังไง จะตัดใบมันออก ป้องกันการคายน้ำเพราะเราไม่ได้รดน้ำเขาเลย ตัดใบเขาออกช่วยเรื่องการคายน้ำ เผื่อเขาจะรอดถึงหน้าฝน หน้า จะได้ไม่ต้องปลูกใหม่ จริงๆแล้วผมเปิดปลูกแค่ไอ้กินนั้นมันไม่เท่าไหร่หรอก ปลูกแล้วคุมหน้าดินนะครับ ใช้หมดเลยอันนี้ก็ทั้งแถบ ทุกอย่างคือปลูกคุมหน้าดินไปหมดเลย เยอะ ใครอยากได้ก็มาเอาเด้อ จะตกไหมเนี่ย จะตกก็ตกมา ตัดต่อดีกว่า เขามานะฝนมาแบบป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก มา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  มาให้จริงเหอะ มายัง มายัง มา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  ตกมาแรงๆเลยเจ้าค่ะ ตกมาแรงๆเลยเจ้าค่ะ แน่จริงตกให้เต็มบ่อเลยปลาจะได้มีน้ำ แห้งมากเลยครับแห้งแล้งมาก โอ้ยตกมาทีเถอะ ไม่ต้องตกแรงก็ได้นะตกแค่เนี้ยแต่ให้ตกสัก3 ชั่วโมงเนี่ยผมเชื่อว่า ต้นไม้คงจะได้อิ่มหนำสำราญ เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วไปแล้ว เฮ้ย วิ่ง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  วิ่ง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 
เตะขาไปสองข้าง
โอ้โห วิ่ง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 
เย้ ฝนตกแล้ว
โอ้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  โอ้โห มาจริงแล้ว โอ้ มาแล้ว มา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  ยังไม่เปียกมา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  ยังไม่เปียกอย่านะแค่นี้ไม่ได้นะ ตกอีกมาอีก ไม่ใช่แค่นี้ขอรับขออีกโอ้เทวดาเจ้าขา โอ้ย
เข้ามา
ขออีกหน่อย ขออีกหน่อยขอรับโอ้ย ดินยังไม่เปียกดีเลย เนี่ย อันนี้ยังไม่เปียกเลยอ่ะ ดูแต่ทางเขาใหญ่ดูทางเขาใหญ่มืดตึ๊บเลยครับ ไปหมดละไม่ทันละ โอ้
ตกล้างฝุ่นก่อน
ระวังโดนต้นไม้ โอ้ย อุตส่าห์ดีใจ ดูสิดินก็ยังไม่เปียกเลย ไปไวมาไวแท้
มันจะมั่ง
ไม่มีละสว่างโล่มาแล้วนะ ดูสิ มันไปไวมาไว โอ้โหแค่นี้
ยังไม่ได้ปิดก๊อกน้ำเลยนะเนี่ย
โอ้ยมีหน้าน้ำล้นแทงแล้วนู่น แล้วโอ้โห นู่นมันตกอยู่นู่น ภูเขานู่น นู่น ไปตกอยู่บนเขาอ่ะภูเขาก็ยังดีวะ
ไปเมื่อไหร่ไม่ที่โม
ไปปิดน้ำก่อนไปเร็ว นู่น ตกอยู่บนเขานู่น ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดไว้นะครับพายุเข้า ฝนฟ้าคะนองนะครับมาแล้วจริงๆครับนู่นตกอยู่บนเขานู่น วิ่งผ่านที่ผมไปช่างนั้น อ่ะตกให้บนเขาก็ยังดีอ่ะ ดีกว่าไม่มีมาเนาะ จะลงให้เราไหมเนี่ยมืดเตยอยู่นะแต่จะมาไหมเนี่ย ตกให้หน่อยเฮ้อะจะรีบไปไหนวิ่งผ่านเฉยเลย โน่น โถถังกระมังหม้อ ไปตกที่อื่นหมดเลย ต้นแค อุตส่าห์ดีใจว่าจะได้น้ำหน่อย ดอกเต็มอยู่เนี่ย ฝนลงเม็ดให้ต้นไม้มั่งโอ้ย ลงมาเลย ตกแค่นี้แต่ให้ตกสัก3 ชั่วโมงเนี่ย จะขึ้นไปทำไมลูก ตกลงมาฝนเลยตกลงมาตกลงมา มันจะปีนขึ้นไปทำไมล่ะนะ อย่าบอกว่าจะไข่อีกแล้วนะ อ้าวลูกสาวจะหาที่ไข่ละ ชอบไหม ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวพ่อทำให้ใหม่ เล็กไปเปล่า สามีกระโดดตามทันทีเลย จะตกก็ตกไม่ต้องลม อย่าบอกว่าเป็นพายุฤดูร้อนอะไรนั่นนะ จะตกก็ตกเลย ให้มันได้ลมให้มันได้ชุ่มชื่นมั่ง นี่เก็บเสือ ตกลงมาตกลงมา มืดอยู่นะแต่ จะตกไหมเนี่ยตกลงมาเลยครับ แห้งแล้งจะแย่แล้วเนี่ย
ยังไง5 วันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
มากินข้าวกันพี่น้อง
แต่ยายพูดไม่ไหวแล้วฮะก็เลยเหมือนกับปฐมพยาบาลเอายายไปส่งโรงพยาบาลก่อน
มาอยู่ไร่ก็กินแบบไร่ๆนี่แหละครับนี่ต้มไข่
วันเนี้ยอย่างที่บอกผาเนี้ยมีผู้ชายคนหนึ่งเคยกระโดดตายจริงๆชื่อว่าในอ้อ
อันนี้กินสดๆนะครับเบต้าแคโรทีนสูงเนี่ย
ใช่ค่ะเขามายิงตัวตายนะคะเมื่อ10 ปีที่แล้วค่ะ
ถั่วแปบ
ทางด้านนายพรานคนนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
นี่ดอกแคดอกแคแดงพอลวกแล้วจะเป็นแบบนี้
แล้วในอ้อเนี่ยอยากจะไปผุดไปเกิดก็เลยอยากจะเอายายหนูมาเป็นตัวตายตัวแทนที่นี่
นี่ แต่ยายไม่ตายไงฮะ
น้ำพริกนรก
ฟังเสียงทางด้านในเทียบดูหน่อยฮะ
ไปแค่เลยมาตรงนี้ก็คือเห็น รอยตีนวันที่สองจุดตรงนั้น ตรงหนทาง
ดูข่าวไปด้วย
เลยมือตัดสินใจเข้ามาในหน้าผา ก็เลยได้มาเห็นยายหนูอยู่นี่นอนอยู่นี่ ตอนที่ แล้วก็ดิ้นบ่ได้ครับดิ้นได้แต่มือครับนิ้วมือกับปากก็บอกแค่ว่าหิวน้ำน้ำกินน้ำกินน้ำ มันต้องมามีคน ตายแทนเด้ออันพี่เรายังสิได้ไปเกิดนะพี่อ่อนนะ คนที่ตายแล้วชื่ออ่อนนะแต่ก็บ่อยากรูปๆกันนะมายิงตัวตายเลยครับมายิงตัวตายได้ประมาณ10กว่าปีที่แล้วเพิ่นสิเอาคนนี้แหละไปมาอยู่แทนแล้วเพิ่นสิไปเกิดจังซี่นะ
ผู้ชมครับหลังจากที่วันนี้เจอยายหนูเนี่ยนะท่ามกลางความดีใจของลูกๆหลานๆเนี่ยนะฮะวันนี้ทีมข่าวเราไปที่โรงพยาบาลโนนดินแดงด้วยนะครับไปเยี่ยมยายหนูฮะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ก็ช่วยยายได้สำเร็จเนี่ยนะฮะขอดูนี่ยายหนูแข็งแรงแล้วนะฮะแป๊บเดียวเองได้น้ำเกลือไปพยายามถามยายหนูเนี่ยนะเพราะมีลูกเนี่ยเฝ้า
มากินข้าวด้วยกันพี่น้องกินข้าวก่อนนะครับ ไม่กินครับเอาไว้ให้เขาโต ให้กอเขาใหญ่ๆ ออกดีนะหน่อไม้เนี่ย อีกกอนู้นก็ออกหลายกอ จะพาไปดูอีกกอนึงเลย อันนี้โตแล้ว อันนี้ก็แตกใบแล้ว โอ้ย กอเกิน20กอไม้ไผ่ ดูสะเดา สะเดากลางดอนมันแตกใบอ่อนและเป็นพุ่มเป็นพวง ทั้งแถบเลยตัวนี้เป็นโซนสะเดา ที่อีก 2-3 ปีก็มืดตึ๊บ ไม่ค่อยได้รดน้ำแต่ก็แตกยอดดีดี ดู แตกยอดดีจังเลย ใครมา